สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอยค่ะ วันนี้เราพาคุณยายมากินลมชมทุ่งนะคะ
ทุ่งนา
วันนี้พาคุณยายมากินลมชมทุ่งนะคะ โอ้จะกินบ่เนาะคุณยายอยากกลับบ้านนะคะ ดูอยากกลับบ้านอย่างเดียว <laughs> คุณยายจ๋า พามาชมทุ่งนะคะ จะไปนะจะกลับบ้านอย่างเดียวเลยดูนะคะ <laughs> คุณยายวนาจะไปไหนดูนะคะ คุณพ่อเรียกไม่อยู่แล้วตอนนี้ <laughs> จะกลับอย่างเดียว จะกลับอย่างเดียว stop หยุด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 ไม่มีอะไรให้กินค่ะ โอ้ยยายจ๋า ไม่มีอะไรให้กินเลยค่ะ นู้นไปกินริมคะนาหนุนปะ ปะ โอ้ยหนอคุณยาย พามากินลมชมวิวนะคะ <laughs> คุณยายบอกไม่ชอบนะคะ คุณยายบอกกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยนะคะ กลับบ้านเลยนะคะ ดูนะคะ <laughs> โอ้ย สิไปใส่เนาะนะคะ คุณแม่อยากพามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ โอ้ยเนาะแม่ยายเฮา คุณยายข้องใจอะไรเนาะคุณยาย ไปใส่อ่ะคุณยายอยากไปไหนก็ให้ไปไป ว่ายังไงคุณยายเนาะ คุณยายว่ายังไงเนาะคุณยาย <laughs> อืม
ตาก็จะไปไหน
เออมีเยอะแยะนี่คุณยายอยากกลับบ้านอย่างเดียวเลยนะคะ มาไม่ทันไรจะกลับบ้าน จะกลับอย่างเดียวเลยนะคะ ดูนะคะ คุณยายของเรา โอ้คุณยาย ไปแล้วจ้ะ <laughs> ห้ามบอยู่เลยจ้ะ คุณยายบอกจะไปแล้วจ้ะ <laughs> จะไปแล้วค่ะ ไม่เอาคุณยายบอกไม่เอาจะกลับบ้านจะกลับบ้านดูนะคะ ทำไมต้องฝืนใจยายนะคะ <laughs> โอ้ยคุณยาย ไปไปไป
อันนี้เราปั้นไปเลย เลยเท่าไปเลยเท่า
เดี๋ยวบอกเลยจะทำยายเขาจะไปไหน เขาจะไปไหน อยากไปไหนก็ไป <laughs> อยากไปไหนก็ไปคุณยาย อ่ะ กินลมชมทุ่ง ใช่ไม่ใช่ของเราดิ ไม่ใช่ของเรานะคะคุณยายจ๋า ไปอาบน้ำทงบ่ ไปบ่ไปบ่ ไม่เอานะคะคุณยายบอกไม่เอาจะกลับบ้านอย่างเดียว จะกลับบ้านอย่างเดียว ยาย เบรกไม่อยู่แล้วนะคะเดินริ้วๆเลยจะกลับบ้านอย่างเดียวนะคะ โอ้ยคุณยายดูนะคะเดินเร็วมาก ไม่จิ้มเดินไม่ทันเลยดูนะคะ โอ้ยคุณยายเป็นห่วงลูกหลานอยู่บ้านนะคะไม่กินเลย ไม่เอาเลย กินไม่ลงนะคะ จะกลับบ้านอย่างเดียวนะคะคิดว่ามาถึงทุ่งนะคะจะให้เขานะคะกินลมชม ทุ่งนะคะอยู่นานๆนะคะผิดคาดค่ะ คุณยายบอกไม่เอานะคะคุณยายบอกไม่เอาไม่กินนะคะไม่อยู่ค่ะ คิดถึงบ้านนะคะคิดถึงลูกๆนะคะคิดถึงหลานๆนะคะ จะกลับบ้านอย่างเดียว <laughs> โอ้ยไม่ใหญ่ข่อยเนาะ อ่ะ ดูนะคะ โอ้อย่าไปเก็บกินของเขาเด้อคุณยาย อย่าไปเก็บกินของเขานะคะ <laughs> อ่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ ไปแล้วค่ะเบรกไม่อยู่เบรกไม่หยุด <laughs> เกียร์ห้าเกียร์หกไปแล้วค่ะคุณยายวรรณาของเรานะคะ กระฉับกระเฉงมากนะคะเดินเร็วมากนะคะแม่แม่ขา เดินเร็วเดินไวจริงๆนะคะ เดินไม่ทันแล้วแม่จิมเดินไม่ทันแล้วนะคะ โอ้ยคุณยาย สงสัยอะไร สงสัยอะไรหยุดเลยนะ อ่ะถึงสี่แยกแล้วอย่าลืมติดไฟแดงนะคะ ถึงแยกแล้วอย่าลืมติดไฟแดงนะคะคุณยายจ๋า อ่ะไป่ะป่ะป่ะ เอาไปเร็วๆอ่ะรถมาแล้วไปเร็วคุณยายป่ะ ไปค่ะไปค่ะ อ่าตรงนี้คือเข้าซอยนะคะ ซอยของเรานะคะเข้าบ้านเปลี่ยนสุขของเรานะคะซอยนี้นะคะ <laughs> อ่ะคุณยายสวัสดีแม่แม่ก่อนคุณยายดูนะคะเบรกไม่อยู่เลย เบรกไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะคะ โอ้ ไปเร็วมากไปเร็วมาก <laughs> เดินริ้วๆเลยนะคะ เอาไปอยู่แล้วไม่ยายเฮา เบรกไปอยู่แล้ว <laughs> เดินเร็ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวถึงบ้านเราแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงดูนะคะไม่ยอมแวะข้างทางเลย ความคิดถึงนะคะ ลูกๆหลานๆนะคะคุณยายบอกกินไม่ลงนะคะกินไม่ลง <laughs> ตั้งหน้าตั้งตาเดินกลับอย่างเดียวเลยนะคะตั้งหน้าตั้งตาเดินกลับเลย <laughs> อ่ะป้าป้า เออเราไม่จิ้มเหรอ เราไม่จิ้มเหรอคะ อ่าไปไปถึงแล้วนะคะบ้านเปี่ยมสุขของเรา <laughs> เดินเร็วมากนะคะ เดินไม่หยุดด้วยนะคะคุณยาย ว่าจะพาลงไปอาบน้ำที่หนองนะคะ หนองบัวคุณยายก็ไม่เอานะคะคุณยายไม่ไปนะคะคุณยายหันกลับอย่างเดียว คุณยายหันกลับทางกลับบ้านอย่างเดียวเลยนะคะ อ่าถึงแล้วนะคะบ้านเปี่ยมสุข <laughs> ตั้งหน้าตั้งตาเดิน โอ้คุณยาย อ่ะ ถึงแล้วนะคะบ้านเปี่ยมสุขป้ายนะคะพอใกล้ถึงบ้านนี่หยุดเลยนะคะ โอ้ย ไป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 ถึงบ้านแล้ว นี่นะคะถึงบ้านเรียบร้อยแล้วจ้านะคะโอ้โหดูเด็กๆคุณยายมาแล้วค่ะเออมีทักทายด้วยนะคะดูคุณยายมียกมือน้อยๆงวงน้อยๆนะคะทักทายเด็กๆลูกๆนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอพักความน่ารักนะคะของน้อง อ่ะคุณยายวนานะคะ ไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ โอ้ยเด็กๆดีใจคุณยายมาแล้วคุณยายมาแล้วดูนะคะพี่ออมทองพี่บัว มาแล้วจ้าคุณยายมาแล้วนะคะ มีหน้านะคะ คุณยายกินกินกินหญ้าไม่ลงนะคะ คิดถึงเด็กๆนะคะ เด็กๆก็คิดถึงนะคะ ดูนะคะ จากกันนิด อ่าสามสิบนาทีได้นะคะ พาเดินกลับแล้วนะคะ ดูเด็กๆดีใจใหญ่เลยนะคะ อ่าลาไปแล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ